สวัสดีครับ นี่ก็คือช่วง
ถามมาจัดให้ค่ะ
ครับผมแล้ววันนี้เราอยู่กันที่
วันนี้เราอยู่กันที่ Horse Republic ค่ะ
ครับ Horse Republic นะฮะเอ่อวันนี้ครับคุณเอมี่เอ่อเราจะมา
เรามาทำอะไรพี่เก่ง
มาทำอะไรวะ
เอาเอาเอานี้ลงเลยไม่ได้
ได้
Okay. Yeah.
เราก็มาหาพี่กนกค่ะมา
เออ เอออ่ะวันนี้เรามาหาคุณ
มาหาพี่กนก
ครับผมคุณกนก
ใช่พี่กนกเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องอาหารม้าแล้วก็เรื่องม้าทุกอย่างใช่ไหม
ช่วยแนะนำตัว
ไม่ถึงขนาดนั้น
แหมอ่ะเดี๋ยวพี่กนกแนะนำตัวหน่อย
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมกนกบุญย้อยหยัดครับ เจ้าของ Horse Republic ครับ
เอ้ยกกนกอะไรนะฮะ
บุญย้อยหยัด
อ๋อคุณย้อยหยัดนะครับผม วันนี้ผมย้อยหยัดครับผมเจ้าของที่
Horse Republic
Horse Republic ครับผมที่นี่ตั้งอยู่ที่ไหนครับพี่กนก
อ่าบนถนนศรีนครินทร์ครับ
บนถนนศรีนครินทร์
ครับมุ่งหน้าเทพารักษ์ครับ กับมอเตอร์สะพานเอ่อก่อนถึงข้ามแยกเทพารักษ์นะครับ แล้วก็อยู่ทางซ้ายมือของตึก ไอ เอส บี
ตึก ไอ เอส บี
ครับ
ครับผมที่นี่ก็จะขายอุปกรณ์เกี่ยวกับม้า
ก็ ทุกอย่างครับ คือเรามีทุกอย่างตั้งแต่หัวจรดเท้าทั้งของนักกีฬาทั้งของม้า
ครับ
คือพยายามจะมีทุกอย่างให้มากที่สุด เป็นที่ที่ศูนย์รวมทุกอย่างสำหรับกีฬาขี่ม้า
อ๋อ ก็คือถ้าอยากได้อุปกรณ์ขี่ม้า
ครับ
ทุกอย่างที่เกี่ยวกับม้า
ที่ครบวงจร
สั่งที่นี่ครบวงจร
ครับเนื่องจากว่าเราเป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรงของเมืองนอก เราก็สามารถ control เรื่องราคาตรงนี้ได้ค่อนข้างดีกว่ากว่าที่อื่น
อ๋อที่ว่าเป็นที่เป็นจำหน่ายของหลายๆเอ่อผลิตภัณฑ์
ครับ
ของที่นี่มีอะไรบ้างคะที่ที่เป็นตัวแทนจำหน่าย
ก็หลักๆก็จะเป็นถ้าเป็นอุปกรณ์ขี่ม้าก็มีหลายยี่ห้อมาก ถ้าเป็นอานก็จะเป็นพาเซียเฟเดริกบูเต้นะครับเอ่อบางเหียนเครื่องหนังก็จะเป็นตระกูลพวกนี้ทั้งหมด แล้วก็เอ่อถ้าเป็นอาหารม้าก็จะเป็นของพาโบกับอีควิเฟิร์สหญ้าอะไรเราก็นำเข้าทุกอย่าง
พูดถึงอาหารม้า
ครับผม
พอดีเลย วันนี้เราอยากจะทำสกู๊ปเกี่ยวกับอาหารม้าพอดี
ครับ
ครับผมในเรื่องในตอนอะไรนะ
ที่ว่าอาหารม้าอยากอยากทราบว่าอาหารม้าของเมืองนอกอ่ะมันแตกต่างกับอาหารม้าในเมืองไทยยังไง
อ่า
พี่หนกช่วยให้ความรู้กับพวกเราหน่อยได้ไหม
ได้ครับยินดีครับ
ก็มันต่างกันด้วยอะไรบ้างครับ
เอ่อ
หลัก
หลักๆคือกระบวนการการผลิตกับ standard ที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็ raw material ที่ต่างกัน
ๆอืม
ครับ
ก็เดี๋ยวให้ดีว่าอย่างผมเนี่ยไม่ไม่ไม่สันทัดเรื่องภาษาเท่าไหร่แต่ก็เพื่อนหลายคนด้วย
ครับ ครับ
อ่าช่วยแปลเป็นไทยเลยดีกว่าครับ
อ่าแปลเป็นไทยก็คือเอ่อวัตถุดิบที่นำมาในมามาในการผลิตอาหารม้าเนี่ยส่วนผสมส่วนประกอบเนี่ย
ครับผม ครับ
มันต่างกันนี่คืออย่างแรก
อือฮึ
นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ของเมืองไทยเนี่ย จริงๆแล้วเราก็คนไทยนะครับก็อยากใช้ของไทยเหมือนกันคือถ้าราคาผมก็
ครับ
happy
ครับ
แต่ถ้าราคาโอเคแต่ว่าคุณภาพมันไม่ stable มันมันไม่คงที่เนี่ยผมก็คิดว่า มันคงไม่เหมือนยังไงเหมือนเหมือนสมมุติว่าคุณซื้อน้ำมันอย่างเงี้ยเขาบอกคุณว่ามันเก้าสิบห้าแต่ที่ปั๊มเนี่ยอาจจะผสมก็ได้
อืม
คุณไม่รู้ว่ามันเก้าสิบห้าหรือหรือเก้าสิบเอ็ดหรืออะไรหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือมันไม่มีความแน่นอนอ่ะ
อืม ครับ
ผมถามว่าเวลาคุณขับรถไปพลังงานที่ได้จะมันจะเท่าเดิมไหมหรือว่ามันจะรู้สึกว่าช้าลงแรงกว่าเดิมยังไงมันก็ตอบไม่ได้ถูกป่ะคือคุณไม่สามารถตอบใครได้
อืม ครับ
เช่นเดียวกันคุณให้อาหารม้าเนี่ยคุณเลี้ยงม้าเนี่ยก็คือเหมือน input ก็คือเหมือนน้ำมัน
ครับ
ที่เราเติมเข้าไปคุณลองคิดว่าสมมุติว่าม้าคุณเนี่ยเหมาะกับอาหารแบบประเภทควรจะเป็นดีเซลนะเหมาะกับการใช้งานแบบเนี้ยแต่คุณไปเติม
อ๋อมามามากินดีเซลได้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่ผมเปรียบเทียบให้ฟังไงว่าอย่างสมมติคุณคุณคุณ
แหม พี่เก่งกินดีเซลก็ไม่ไหวแล้วแหละ
คุณ สมมติสมมติคุณคุณไปใส่แบบอ่าแบบอาหารที่มันแรงๆหรือแบบมีส่วนประกอบของข้าวโอ๊ตหรือมีคุณค่าอาหารสูงๆโปรตีนสูงๆเนี่ยมันก็เหมาะสำหรับม้ากีฬาหรือม้าแข่งไปแต่ถ้าคุณเอามาแบบเหมือนม้าขี่เล่นอย่างเงี้ยแล้วคุณมาทำแบบเนี้ยมันก็จะเกิดอันตรายกับผู้ขี่ก็
ครับ อ่า
ก็ก็คือหมายความว่า
คือ overfeed สุขภาพม้าก็ไม่ได้แปลว่าคุณให้ดีที่สุดแพงที่สุดแล้วจะดี
อืม
เหมือนสมมติยกตัวอย่างนะผมเนี่ย
ให้ไม่ตรงจุด
อย่างอย่างคนทั่วไปเงี้ยก็จะมีแบบแพ้กุ้งหอยปูปลา
อืม
ครับ
ครับม้าในบางตัวก็คือ allergic oat
ก็คือแพ้
อ่า
คือจริงๆคือคือจริงๆมันก็ไม่ถึงขั้นใช้คำว่าแพ้แต่หมายความว่าพอทานเข้าไปแล้วเนี่ย
แพ้ คือไม่ถูกทางกับตัวมันหรือเปล่าพี่
คือพอทานเข้าไปแล้วเนี่ยก็คือการแสดงออกเนี่ยมันจะแสดงออกแบบ
มาให้เปอร์
ค่อนอ่าค่อนค่อนข้างจะแรงมากกว่าม้าทั่วไปที่
อืม
อ๋อ
ที่ที่โอ๊ตแล้วก็ออกกำลังกายก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่าง
ถ้าอย่างนั้นก็เหมือนกับว่าที่บางคนเพื่อนเพื่อนๆหลายคนนะฮะเอ่อมีม้าอยู่บอกว่าอุ้ยม้าตัวนี้แรงมากเลยแม่งไม่เชื่องไม่นิ่งไม่นั่นบางทีไม่ได้ดูว่าอาหารที่คุณให้
ใช่
ให้
เหมาะสมหรือถูก
แรงให้โปรตีนสูงไปหรือเปล่ากับถูกต้องกับเอ่อความต้องการของเขาหรือเปล่า
ต้องครับ คือคือที่เห็นเด่นชัดเนี่ยของอาหารม้าต่างประเทศเนี่ยเขาค่อนข้างมีแบบหลายสูตรให้เราเลือกเลยตั้งแต่โพนี่ม้าแก่ม้าป่วยไม่สบายม้ามีปัญหาเรื่องฟัน
อืม ครับ
ม้าที่ต้องใช้พลังงานแบบอย่างสมมติว่า show jumping เนี่ยเขาเรียกว่า explosive ก็คือเหมือนระเบิดตุ้มใช้ภายในไม่กี่นาทีแล้วก็หมด
อ๋อ
dressage หรือ three day eventing หรือ endurance อย่างเงี้ยครับเขาก็อาจจะใช้แบบเอ่อประเภทแบบที่ค่อยๆ release เขาเรียกว่า expand ค่อยๆ release พลังงานออกมา
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ ค่อยๆรีดค่อยๆรีดรีดไป
ค่อยๆปล่อยพลังงานเหมือนโล
ใช่
จี ไอ ป่ะพี่
ก็
ซีเรียลกับ จีไอ
ก็ก็ก็
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นก็ก็ถ้าเทียบเนี่ยก็คือเห็นชัดไงฮะว่าอย่างถ้ารถสปอร์ตเราก็เทียบเหมือนม้ากระโดด
อืม อืม
ก็ต้องใช้แบบตุ้ม
ตู
ไปเพราะเราต้องการความแรงถูกไหมส่วนอะไรที่เราต้องการ พลังงานแล้วก็มีความอึด
ได้ยาวนาน
ทำงานได้ยาวนานก็เหมือนดีเซล
อืมครับ
อ่าก็แค่นั้น
โอเคเอ่อเพื่อนๆอาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับผมเดี๋ยวเราจะขอรบกวนพี่กนกนะฮะ
ครับ
ช่วยเอ่อนำตัวอย่าง
ครับ
ของอาหารแต่ละประเภทดีกว่าเอามาให้ดูกันแล้วก็
ได้ครับ ได้ครับ
มาอธิบายดูว่าอธิบายหน่อยว่ามันแตกต่างยังไงอยากเห็นว่ามันมีอะไรที่เมืองไทยไม่มี
พูดถึงคุณประโยชน์ อ่า ใช่ ใช่ครับผม
ได้ครับได้ครับ
ได้นะคะ
ดีครับเดี๋ยวเราไปพบกันครับผมไป
ครับ
ไปครับ
เลยละกัน อันนี้เป็น Pavo Sport Fit นะครับ
ค่ะ
คือที่เห็นต่างกันแน่นอนเมื่อเทียบระหว่างอาหารไทยกับอาหารจากเมืองนอกเนี่ย ก็คือ เอ่อ วัตถุดิบที่เราเห็นก็คือขั้นตอนการผลิตของเขาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือบริษัททั่วไปจะใช้การเขาเรียกว่า steam แล้วก็ flake ก็เป็นข้าวโพดแผ่นๆธรรมดา
Flake ก็คือเป็นแผ่นๆอ่า
ใช่ครับแต่อันนี้ของพาโวเนี่ยเขามีจุดขายอยู่ตรงที่ว่า ทุกอย่างเนี่ยธัญพืชเขาเนี่ยคลุกแล้วก็พอปออกมา ก็คือเหมือนป๊อปคอร์น
มันป๊อปคอร์นคือยังเป็นเป็นกลมๆเป็นชิ้นๆอยู่
ใช่ ใช่ คือเนี่ย
คือไม่ได้เป็นแผ่น
ไม่ว่าจะเป็นบาเล่เป็นอะไรก็คือจะเป็นเม็ดพองขึ้นมานะฮะ ข้าวโพดจะเป็นเหมือนป๊อปคอร์นอย่างเงี้ยฮะ ครับ ก็ส่วนประกอบที่เหลือก็จะเป็นข้าวโอ๊ต ก็มี black oat white oat ซึ่ง ที่อื่นจะไม่มีหมายความว่า
ๆเอา black oat มีสอง black oat กับ white oat เหรอพี่คือรู้จักแต่ว่าคำว่าโอ๊ตอย่างเดียวนึกว่ามีอย่างเดียว
ใช่ครับ ใช่ คือคือโอ๊ตจากยุโรปเนี่ยเอ่อเปลือกเนี่ยก็จะนิ่มกว่าทาง
อืม
ออสเตรเลียหรือทางอเมริกา นะครับ ลูเซิร์นหรืออัลฟาฟาเนี่ยก็คือตัวเดียวกันแต่แค่ว่า
อือฮึ
ใช้ชื่อเรียกต่างกันแค่นั้นเอง
ต่างกัน ค่ะ
เอ่อส่วนอื่นๆก็จะมี เป็น
นี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยพี่เงี้ยอะไรเนี่ยไอ้ดำๆเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกอะไรเนี่ย
ก็ก็ใช้ อันไหนครับ ดำๆอันนี้เป็นลูเซิร์นอัดเม็ดครับ
เป็นเนื้ออัดเม็ด
ใช่
ใช่เพราะที่ในเมืองไทยเห็นหญ้าสับเนาะอื
เป็นอ่าเป็น chaff เป็นหญ้าสับส่วนในนี้ก็มีฮะ
ม ก็มีอีก
ใช่ มีเพราะว่าการที่ม้าทาน muesli เนี่ย หรือทานอะไรที่มี chaff มีไฟเบอร์เยอะเนี่ย
Chaff นี่ก็คือคือหญ้าสับนะคะ
ใช่ ก็คือพวกนี้จะทำให้ม้าใช้เวลาในการทานอาหารนานขึ้น
ค่ะ อือฮึ
จากม้าบางตัวที่ทานอาหารเร็วๆเนี่ย แล้วมีโอกาสเป็น colic เนี่ย
คือรีบกินรีบกินมากแล้วทำให้เสียบ
รีบรีบกิน ใช่
อ่า
ก็คือพวกนี้เนี่ยมันก็จะลดความเสี่ยง คือเหมือนทำให้ม้าแบบ ไปสู่ธรรมชาติมากขึ้น คือไม่ไม่ว่าการกินอะไรเงี้ย ปกติม้าใช้เวลาในการเล็มหญ้าเนี่ย
ใช่เพราะเพราะว่าจริงๆแล้วม้าเขาเป็นสัตว์อ่าเคี้ยวเอื้องใช่ไหม
สิบหก ใช่ สิบหกชั่วโมง ใช่ครับ
ใช้ถึงประมาณสิบหกถึงสิบแปดชั่วโมงต่อวันในการเล็มหญ้ากินทั้งวัน
ใช่ <coughs> แต่ทุกวันนี้พอเรามาเป็นม้ากีฬาหรือม้าขี่เล่นเนี่ย ก็จะโดนจำกัดอยู่ในคอก ซะมากกว่า แล้วก็โอเค บางครั้งคือการที่เราให้อาหารไปเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสม ก็คือ overfeed อย่างม้าออกกำลังกายน้อยอย่างเงี้ยครับ เราก็ไม่ได้จำเป็นที่ต้องให้อาหารที่มีพลังงานสูงแบบนี้ เพราะว่า
อ๋อ
ส่วนประกอบของอาหารที่มีพลังงานสูงพวกมันเหมาะสำหรับม้ากีฬา
ค่ะ
นะครับ ที่ต้องที่ต้องมีแบบตารางการออกกำลังกายที่สม่ำเสมอ ข้อดีของอาหารตัวนี้เนี่ย คือเขาจะมี extra เอ่อแมกนีเซียม แล้วก็ e ซีเลเนียม
อืมไอ้แมกนีเซียมกับอีซีเลเนียมเนี่ยมันมันดียังไงต่อม้าพี่
ก็ ช่วยเรื่องกล้ามเนื้อส่วนเนี่ยก็จะเป็นเอ่ออันนี้เป็น Pavo Nature Base นะครับ นะฮะอันนี้เป็น Pavo Nature Base คอนเซ็ปต์ก็คือ High Fiber Low Sugar Low Protein เหมาะสำหรับม้า ขี่เล่น ที่มีแบบกิจกรรมแบบวันหนึ่งแค่แบบวันละไม่ถึงชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีอะไรเงี้ยครับเบาๆ เหมาะสำหรับม้าโพนี่ม้าแก่ที่ต้องการไฟเบอร์สูง ม้าที่ มีโอกาสที่เป็น laminitis หรือม้าอ้วน
Laminitis นี่คือ
ไข้ลงกีบครับ
อ่าค่ะ
ก็คือคอนเซปต์เดียวกันไม่ว่าจะเป็น ตัวที่เป็นพลังงานสูงหรือตัวที่เป็นตัวนี้เนี่ย ก็ทุกอย่างก็จะพอปเหมือนกันหมด
เพราะเหมือนกัน
แต่ไฟเบอร์ที่เพิ่มมากขึ้นก็จะเป็นเขาจะเพิ่ม spelt เข้ามา
Spelt อ่ะ spelt คืออะไรอะพี่ มันเป็นยังไง
ก็หน้าตาของ spelt ก็เป็นแบบนี้
นี่นี่คือ spelt
นี่คือ spelt ก็คือไฟเบอร์มันก็จะเยอะจาก spelt แล้วก็ lucerne ก็คือเหมือนกัน ก็จะมีแครอทอบแห้ง ข้าวโพด ข้าวบาเล่
อันนี้พี่บอกว่ามันเป็นอ่า low sugar low protein
High fiber low sugar low protein
high fiber ก็คือมีไฟเบอร์สูง มีใยอาหารสูง
ใช่ครับ
น้ำตาลต่ำ แล้วก็โปรตีนต่ำ
ใช่ ใช่
อ่ะนะคะ อ่ะ ขอดูตัวต่อไปเลย
อ่าโอเค เมื่อเมื่อเมื่อดูของพาโวนะฮะนี่อันนี้เป็นตัวหลักๆที่ขายดีนะครับสำหรับลูกค้าที่เป็นม้ากีฬาและม้าขี่เล่น อีกตัวหนึ่งที่เรานำเสนอก็คือ Equifirst Equifirst เป็นอาหาร ที่มีคอนเซปต์เหมือนกัน แต่ต่างกันตรงที่ว่า กระบวนการการผลิตเนี่ย มันเป็นแค่ flake และ stream คือปกติคือปกติแล้วเนี่ย
ก็คือเป็น เป็นแผ่นๆไม่ไม่เหมือนเป็นไอ้ป๊อปคอร์นของเขาใช่ไหม
ใช่ เที่ยวนี้เที่ยวนี้คือเราจะเห็นเป็นแผ่นๆละ เป็น flake ธรรมดา แล้วก็ flake คือถามว่า ไออาหารที่ทุกคนถามว่าทำไมของนำเข้าของต่างประเทศเนี่ย มันแพงเหลือเกิน
อืม
เมื่อเทียบกับของไทย ของไทยส่วนใหญ่ที่เราเห็นจะเป็น pellet
ใช่เป็นก็คือเป็นอาหารข้นเป็นเม็ดๆธรรมดา
แล้วก็จะเป็น ต่อให้มีเป็น muesli เนี่ยเขาก็จะวัตถุดิบที่เขาใช้เนี่ยมันเหมือนเมล็ดตะวันข้าวโพด ก็คืออบแล้วก็ flake เหมือนกัน
อือฮึ
แล้วก็มี molasses มีข้าวโอ๊ตแต่เป็นข้าวโอ๊ตจากทางคิดว่าน่าจะเป็นทางออสเตรเลียที่เราต้องนำเข้า
ค่ะ
ครับ มันก็เลยทำให้ราคาต่างกัน
ค่ะ
ครับ ก็ ของพวกนี้ก็คือมันเห็นจากหน้าตาแล้วก็มันก็ดูออกอยู่แล้วว่าคืออะไรคืออะไร
ใช่ ที่ดูมันแบบมีส่วนผสมเยอะแยะมากมายน่าจะแบบมีคุณค่าทางอาหารแบบค่อนข้างจะครบถ้วนเนาะ
ใช่ คือคือถามว่าครบไหมก็คือครบ เป็นคืออาหารพวกนี้เนี่ย ราคาอาจจะดูสูง แต่พอจริง ๆ แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ย เราไม่ต้องมาเสียเงิน add up พวก supplement พวกวิตามินอะไร
คือไม่ต้องไม่ต้องบวกวิตามินเสริมไม่ต้องแคลเซียมไม่ต้องนู่นนี่นั่น
ใช่ เพราะว่าเอ่อจริง ๆ แล้วคือ nutritionist นะฮะของทางยุโรปเนี่ยเขาได้คำนวณมาหมดแล้ว ถามว่าอาหารพวกนี้กินได้ไหม กินได้หมด หมายความว่าคำว่ากินได้หมดหมายความว่าไม่ว่าจะ flake หรือจะเป็นป๊อปคอร์นเนี่ย คือม้าก็สามารถย่อยได้ แต่ต่างแค่ว่าอันไหนจะย่อยได้ดีกว่ากันแค่นั้นเอง
ค่ะ
ราคามันก็เลยแม้กระทั่งยุโรปกับยุโรปเนี่ยก็ถึงมีถูกและแพงอีก
อ๋อมีถูกและแพงอีกเหมือนกัน
ใช่ คือ Equifirst เนี่ยเป็นตัวที่แบบราคาเบาลงมา เนื่องเนื่องจากว่า เอ่อการผลิตเนี่ยกับสถานที่จัดเก็บหรือการดำเนินการในการขนส่งเนี่ย มันใช้เนื้อที่และใช้ทุกอย่างน้อยกว่า
อือฮึ
เพราะเราเห็นจากว่า Flex เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันขั้นตอนมันน้อย เสร็จเร็วแล้วก็ง่าย แต่เวลาพอป๊อปขึ้นมาเนี่ยทุกอย่างมันใหญ่หมด
มันใหญ่เปลืองพื้นที่ว่างั้นเถอะเออ
เติมพื้นที่แต่น้ำหนักมันก็
เท่าเดิม
อ่าเท่าเดิมแต่มันใหญ่ขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาขนส่งเนี่ยจากสมมุติว่าถ้าเกิด Flex เนี่ยหนึ่งคันอาจจะได้สักตันสองตันหรือสิบตันอะไรก็แล้วแต่
อืม
แต่พอป๊อปพอป๊อปขึ้นมาเนี่ยอาจจะเหลือแบบ
พื้นที่ก็นิดนึงน้อยลง
ไม่พื้นที่เท่าเดิมแต่น้ำหนัก
พื้นที่เท่าเดิมแต่ว่าได้ได้น้อยลงเพราะว่ามันพื้นที่ของเม็ดอาหารมันใหญ่ขึ้นมันเปลืองพื้นที่ตรงนั้น
อ่าถูกต้องแต่ข้อดีคือก็ย่อยง่ายสำหรับม้า